สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับสาวกของ Google Account ทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นข่าวดีสำหรับคุณครูด้วยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ Google ที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้โดยปัจจุบันแล้วเมื่อก่อนนี้มันไม่สามารถใช้งานของ Google Meet ได้นะครับ นอกจากว่าจะเป็นลูกค้าของ Google G Suite เท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้นะครับ ในชั่วโมงนี้และต่อจากนี้ไปนะครับ เราสามารถที่จะใช้ Google Meet ได้แล้วนะครับ Google Meet คืออะไรล่ะครับ Google Meet ก็คือ ในลักษณะของวิดีโอคอลนั่นเอง ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ในการ call เพื่อที่จะเห็นหน้ากับลูกศิษย์ของเราได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาให้เราใช้ฟรีเลยจริงๆนะครับ วิธีการนะครับง่ายๆก็คือให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ google.com เดี๋ยวเรา นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ Google นะครับ เราจะใช้ Account ตอนนี้ผมใช้ Account ของ Evasa Shop Evasa Shop เฮ้ย Evasa Shop @gmail นะครับ ตอนนี้ผมใช้ evasashop@gmail.com นะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ Account นี้นะครับ ก็เลยอ่านผิดอ่านถูกหน่อยหนึ่ง ทีนี้ เราจะใช้ Google Meet ยังไงนะครับ เราก็ต้องไปใช้ในเว็บไซต์นะครับ โดยเราสามารถที่จะค้นหาได้ก็คือ Google นะครับ พิมพ์คำว่า Google Meet ลงไปเลย Google Meet นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น Google Meet นะครับเราสามารถที่จะเข้าไป ในส่วนของ Google Meet ตัวนี้เลยนะครับ ในลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ไหน ลิงก์นี้ครับ Google Meet นะครับ meet.google.com เราเข้าไปเลยครับ พอเราเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่ามันจะมี เดี๋ยวผมหลบให้หน่อยหนึ่ง มันจะมีการ เชิญเราเข้าประชุมนะครับ การเชิญเข้าประชุมทางไกลโดยใช้วิดีโอนะครับ แบบระดับพรีเมียมเลยจริงๆนะ ก็เราสามารถที่จะใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้ฟรีทุกๆคนแล้วด้วย คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ประชุมนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เจ้าตัวของ Account นี้นะครับ เป็นตัวของ evasashop@gmail.com นะครับ ก็จะเรียกเข้าประชุมไปที่โทรศัพท์มือถือของผมนะครับ ติ๊งต่างว่า หรือว่าสมมุติว่าเราอยู่ไกลกันนะครับ กับโทรศัพท์มือถือ เพราะตอนนี้ผมมันตี 3แล้วนะครับ คงไม่มีใครลุกขึ้นมาคุยกับผมแน่นอนนะครับ เอาละตอนนี้ วิธีใช้นะครับง่ายๆก็คือกดเริ่มการประชุมเลยครับ กดเริ่มการประชุมนะครับ พอเรากดเริ่มการประชุมแล้วนะครับ ระบบของ Google Meet ก็จะ พาเรานะครับเข้าไปเตรียมพร้อม ในส่วนของการใช้งานนะครับ ซึ่งจะเตรียมพร้อมอะไรบ้าง ก็คือเตรียมพร้อมหนึ่งก็คือ ใช้กล้องนะครับ กล้องวิดีโอนะครับ อันที่สอง ตอนนี้ผมใช้ Loom อยู่มันก็เลยอัดไม่ได้นะครับ ผมต้องปิดตัวนี้ก่อน นะครับ ตอนนี้ผมใช้ Loom อัดอยู่นะครับ ก็เลยมันไม่สามารถที่จะใช้กล้องคู่กัน2โปรแกรมได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ ปิดตัวของ Loom ไป แล้วก็ตอนนี้เราก็จะใช้กล้องที่เราจะใช้กับ Google Meet นะครับ คราวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมปิดตัวนี้เลยดีกว่า ทีนี้นะครับมันจะให้เราทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ให้เราสามารถที่จะ ตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ คือตั้งค่าอุปกรณ์ก็คือให้เราตั้งค่าไมค์นะครับ แล้วก็ตั้งค่าของลำโพงสมมุติถ้าเราทดสอบลำโพงนะครับ เราจะได้ยินเสียงนะครับ นะนี่ก็คือ สรุปว่าไมค์ตอนนี้ก็ดังแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของลำโพงก็ดังนะครับ คราวนี้เราจะทำการวิดีโอคอลนะครับ ไปหากับเพื่อนของเราหรือว่า ลูกศิษย์ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วิธีการง่ายๆก็คือเข้าไปที่ กดร่วมเลยนะครับ ปุ่มกดร่วมนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีลิงก์ให้เรานะครับ ให้เราคัดลอกนะครับ หรือ เราคัดลอกแล้วเราก็ส่งไปให้กับบุคคลอื่นๆได้นะครับ ที่เราต้องการที่เขาจะให้เขามาในส่วนของห้อง วิดีโอคอลของเรานะครับ แต่ในที่นี้เราถ้าเรารู้จักกับเพื่อนๆของเราแล้ว หรือว่านักเรียนของเราแล้ว เราก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ ก็คือกดเพิ่มกดเชิญ เดี๋ยวผมจะกด เชิญจาก กดเชิญตัวเองเข้าไปนะครับ จากโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ขวัญชัยธีรทรัพย์นะครับ อีเมลก็คือ ธีรทรัพย์@gmail.com กดเลยครับ กดเชิญนะครับ มันก็จะส่งอีเมลไปให้กับ โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ตอนนี้โทรศัพท์มือถือก็ มาแล้วนะครับ ก็จะมีอีเมลเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ พออีเมลเข้ามาแล้วปุ๊บ เราก็เพียงแค่ กดยืนยันนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้ากดยืนยัน เนี่ยครับ ก็จะเป็นปุ่มสีเขียวๆนะครับ สีเขียวๆ ให้เราทำการเข้าร่วมประชุมนะครับ เราก็กดปุ่มสีเขียวๆเลยทำการเข้าร่วมประชุมปุ๊บ พอกดปุ่มสีเขียวปุ๊บนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ระบบจะเข้ามาแล้ว และปุ่มอีกปุ่มหนึ่งก็คือเข้าร่วมประชุมนะครับ ก็กดไปเลยครับ เข้าร่วมประชุม พอกดเข้าร่วมประชุม พอกดเข้าร่วมประชุมแล้วนะครับ เราก็จะเห็น ตัวของ เดี๋ยวผมปิดไมค์ก่อนนะ เช็คเช็ค โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไมค์ เช็ค เบาเสียงหน่อยก็ได้นะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ก็เราก็มีการประชุมอยู่นะครับ2คนนะครับก็อย่างที่เห็นก็คือมีขวัญชัยนะครับซึ่งเป็นเราเองกับอีกคนนึงก็คือ ตัวของขวัญชัยธีรทรัพย์นะครับซึ่งจะเป็นเอวาซ่า ช็อปนะครับก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือเราก็สามารถที่จะ ประชุมตรงนี้ได้เลยนะครับนะอันนี้ก็คือภาพจากโทรศัพท์มือถือนะครับที่เราสามารถที่จะ คุยนะครับซึ่งโทรศัพท์มือถือตัวนี้ ก็จะเป็นตัวที่เราสามารถที่จะคุยกับ คนอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้กลับมานะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเรา ใช้งานนะครับตรงนี้ ตัวที่กล้องจะเป็น ตัวที่โน้ตบุ๊กนะครับก็จะเป็น Account ของคนที่เชิญนะครับก็คือคุณครูหรือว่าอาจารย์นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นในลักษณะของตัว ของนักเรียนนะครับที่ใช้ในการประชุมคอลกับเรานะครับแค่นี้เองนะครับเราก็สามารถที่จะประชุม แล้วก็ใช้ในการ คอลวิดีโอคอลกับนักเรียนได้เลยนะครับ ท่านี้นะครับง่ายนิดเดียวเองนะ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ ก็เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับกับสถานการณ์โควิดเราก็สามารถที่จะทำให้เราติดต่อสื่อสารทางไกลผ่านการเชื่อมต่อกับนักเรียนได้นะครับหรือผ่านการเชื่อมต่อกับเพื่อนๆของเราได้ด้วยนะครับด้วยการใช้ Google Meet นะครับตอนนี้นะ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับเราสามารถที่จะ ทำงานได้โดยง่ายดายเลย นะครับก็ วันนี้ก็คงจะพอเท่านี้นะครับเดี๋ยว เราก็จะใช้ตัวของ Google Meet เนี่ยนะครับออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ทำการออก โดยการทำกดปุ่มนะครับออกไปได้เลยนะครับ นำออกปุ๊บ พอนำออกแล้ว พอนำออกแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเหลือเพียงแค่ตัวเราคนเดียวนะครับนะเหลือตัวเราคนเดียวเท่านั้นก็จะมีการนี่ครับ ตัวนี้ก็จะถูกนำออกไปนะครับนำออก โอเคนะครับ วิธีการใช้ Google Meet ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ เราสามารถใช้งานได้ ฟรีๆแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นความโชคดีของพวกเราทั้งหลายนะครับ แล้วก็ยินดีด้วยนะครับกับคุณครูทั้งหลายที่จะใช้ Google Meet ตัวนี้ในการเชื่อมต่อกับนักเรียนได้แล้วนะครับ มันจะมีข้อแม้อยู่นิดนึงนะครับ ก็คือเจ้าตัวของ Google Meet ตัวนี้นะครับ เราจะใช้งานได้ 60 นาทีนะครับ ต่อครั้งหนึ่งนะครับ 60 นาทีต่อ 1 ครั้งเท่านั้นเอง แล้วแต่ว่าการจำกัดเวลาตอนนี้นะครับ ในที่เขาบอกว่าจะใช้งานได้ 60 นาทีเนี่ย มันจะเริ่มบังคับใช้เวลา 60 นาที ในวันที่ 30 กันยายนนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรายังใช้ได้ฟรีตลอดนะครับ โดยไม่ต้องใช้ บัญชีของ Google G Suite เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นความโชคดีของเรานะครับ ที่เราสามารถที่จะใช้งาน Google Meet ได้นะครับ ก็ยินดีกับคุณครูด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับวิดีโอคอลนะครับ แล้วก็สนุกกับการสอนออนไลน์นะครับ วันนี้ขวัญชัยธีรทรัพย์หรือ CoolKeng นะครับ เรียนรู้กับ CoolKeng ลาไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้ามีอะไรดีๆอีกนะครับ เราจะเอาสิ่งดีๆต่างๆ เหล่านี้มานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็กดติดตามนะครับ แล้วก็ กด กระดิ่งนะเตือนแจ้งเตือนได้เลยนะครับ แล้วก็มีอะไรที่อัปเดตขึ้นมาแล้ว เราก็จะสามารถที่จะ ติดตามได้ทันทีเลยนะครับ วันนี้เรียนรู้กับ CoolKeng ขวัญชัยธีรทรัพย์ สวัสดีครับ